เถ้าแก่เหมือนทราย ลุงชาวจีนที่เปิดกิจการขายทรายในไทยมาอย่างยาวนาน จนธุรกิจร่วงโรยดั่งม้าแก่ใกล้สิ้นลม กระทั่งได้พบกับหนุ่มชาวดอย ผู้เป็นทั้งล่ามและแรงงาน ฟื้นชีวิตธุรกิจให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง
低的，做生意最起码的尊重都没有，
หนึ่ง เชื่อมั่นในคุณค่าของสินค้า ไม่ยอมลดศักดิ์ศรีเพื่อขายราคาต่ำ
吃相不要太难看。哎萨，
如果我做到了，也要分我一些。
สอง มองเห็นโอกาสในตัวคน และเปิดทางให้พิสูจน์ตัวเอง
那你先讲讲啊。
สาม ตอบแทนคนที่ช่วยเหลืออย่างคุ้มค่าและจริงใจ
这是五万泰铢，明天你来当矿场的经理，我给你一个月五万。
สี่ ถ่ายทอดบทเรียนชีวิตให้คนรุ่นใหม่ได้เติบโต
小弟啊，我跟你讲哦，拔鸟毛跟拔鸡毛用的时间是一样的，但是鸡有更多的肉。你是一个聪明人，要考虑清楚。
ห้า ภูมิใจอย่างแท้จริงในความสำเร็จของคนที่เคยสอนสั่ง ติดตามเรื่องราวของเขาได้ในสงครามส่งด่วน ซีรีส์สร้างแรงบันดาลใจแห่งปี สองพันยี่สิบห้า